สะดุ้ง บอยพีซเมเกอร์ โพสต์ถามให้อภัยเรากี่เปอร์เซ็นต์ ทำเอาชาวโลกออนไลน์คอมเมนต์กันสนั่น เรียกว่ายังคงเป็นประเด็นที่คนในวงการบันเทิง รวมไปถึงชาวเน็ตต่างออกมาสร้างความฮือฮาในวลีเด็ดว่า ให้อภัยกี่เปอร์เซ็นต์กันสนั่นโลกออนไลน์ ล่าสุดงานนี้ทำเอาสะดุ้งกันทั้งโซเชียล ถึงกับต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของเจ้าพ่อเพลงเศร้า อย่างบอยพีซเมเกอร์กันกระหน่ำเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่หนุ่มบอยได้ออกมาโพสต์รูปภาพตัวเอง พร้อมแคปชั่นสุดเด็ดไม่ตกเทรนด์ว่า ให้อภัยเรากี่เปอร์เซ็นต์ งานนี้เลยทำเอาภรรยาสาวสวยอย่างเจี๊ยบพิจิตตรา อดใจไม่ไหว รีบเข้ามาคอมเมนต์เบาๆว่าแม่พร้อมกับกองทัพชาวโซเชียลที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างน่าเอ็นดูแบบนี้ว่า ให้อภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับความหล่อ หรือจะเป็นหล่อเท่ขนาดนี้ให้อภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ แหม่แหม่แหม่ก็แต่ละภาพที่หนุ่มบอยลง มุมไหนก็หล่อ มุมไหนก็เท่ มุมไหนไหนก็ดูดีขนาดนี้ จะไม่ให้อภัยได้ยังไงจริงไหมจ๊ะ